สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราจะมาสอนวิธีคัดลอกลิ้งค์แอป tiktok เอาไว้ ไปวางไว้ใน แอปพลิเคชันต่างๆของเรานะคะ อย่าง YouTube Facebook หรือว่าแชร์ให้เพื่อนใน LINE ก็ได้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นไปที่แอป tiktok นะคะ จากนั้นเราก็ ที่โปรไฟล์เสร็จแล้วก็มาที่3ขีดบน แล้วก็มาที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว แล้วก็มาที่แชร์โปรไฟล์ หลังจากนั้นก็มาที่ คัดลอกลิงก์ เราคัดลอกลิงก์สำเร็จแล้วนะคะ แล้วเราจะเอาลองไปวางไว้ใน แอปพลิเคชัน LINE ดี เอาไปไว้ใน LINE ดีกว่านะคะ ลองเอาไปวางไว้ใน LINE เราไปลองวาง สมมติว่าเราส่งไปใน LINE ส่งไปให้เพื่อน ก็นำลิงก์ที่เราคัดลอกมาวาง แล้วเราก็เปิดดู ว่า มันใช่แอป tiktok ของเราไหม ถ้าเราเข้ามาหน้านี้แล้วก็แปลว่ามันใช่แอป tiktok ของเราแล้ว เราแปลว่าเราคัดลอกสำเร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมล่ะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ขอคนละหนึ่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ